จากกระแสการตอบรับอย่างดีจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศจำนวนมากที่เข้าร่วมงานมหาสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในทุกพื้นที่ของประเทศไทยประสบความสำเร็จอย่างมากรวมถึงงานมหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จัดขึ้นบริเวณถนนราชดำเนินกลางและพื้นที่ท้องสนามหลวงระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายนที่ผ่านมาก็ได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานกว่า เจ็ดแสน คน ถือเป็นโอกาสอันดีที่ได้มีการเผยแพร่เทศกาลประเพณีไทยสู่สายตาชาวโลก รวมทั้งสะท้อนศักยภาพประเทศไทยสู่เป้าหมายเป็นหนึ่งในสิบประเทศสุดยอดเฟสติวัลของโลกในอนาคตนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้รับทราบถึงกระแสตอบรับที่ดีดังกล่าวจึงสั่งการให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาดำเนินการจัดงานต่อเนื่องในช่วงครึ่งหลังของเดือนเมษายนนี้โดยนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลได้เชิญชวนประชาชนร่วมเที่ยวงานสงกรานต์ศรีมหาราชาและประเพณีกองข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ณ เกาะลอยศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี และงานประเพณีสงกรานต์พระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นประเพณีสงกรานต์ที่เป็นการผสมผสานวัฒนธรรม ระหว่างชาวไทยกับชาวมอญ ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดงาน ณ บริเวณถนนนครเขื่อนขันธ์ ตำบลตลาด อำเภอพระประแดง
เทศกาลฉลองสงกรานต์ของไทยยังไม่จบนะครับ ในหลายๆพื้นที่ยังจะจัดต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ ยกตัวอย่างเช่น งานเทศกาลวันไหลของชลบุรีพัทยาเนี่ยก็ยังจะจัดกันอยู่ งานที่พระประแดงก็จัดสนุกทุกปีนะครับ ที่ฉะเชิงเทราก็มีงานฉลองอัญเชิญพระพุทธโสธรขึ้นจากน้ำในนามของรัฐบาลไทยนะครับ ซึ่งเราตั้งใจอย่างยิ่งที่จะส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวไทยในเดือนแห่งการฉลองเทศกาลสงกรานต์
ทั้งนี้เทศกาลสงกรานต์นอกจากจะเป็นการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืนแล้ว ยังเป็นการร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสที่ยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทย เป็นรายการในบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ เป็นการแสดงให้เห็นว่าเทศกาลสงกรานต์คือเทศกาลระดับโลกเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่มีเอกลักษณ์ ปัทมาสุทธิประทีปรายงานค่ะ